สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวนิล ลงพุงคือเก่านะครับเนาะ คนเก่าคนเดิมเด้อพี่น้องนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวนิลพุงพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง หรือภาษาลาวเขาจะว่าเฝอนะครับเนาะพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องนะครับเนาะ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับเนาะพี่น้อง เส้นหยังครับ เส้นเล็กนะครับเนาะพี่น้อง บ่าวนิลมักเส้นเล็กนะครับเนาะ บ่าวนิลลงพุงก็ฝากพี่น้องนะครับเด้อนะครับเนาะ ทุกท่านนะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวนิลลงพุงนะครับเด้อ พ่อลูกอ่อนด้วยนะครับ นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ กดติดตามทางช่องยูทูบนะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวนิลลงพุงนะครับเนาะ มา บ่ต้องอิหยังมากมายนะครับเนาะ กินกับหยังครับ ข้าวเหนียวครับพี่น้อง ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวบ้านเฮานะครับเนาะ กับก๋วยเตี๋ยวครับ เส้นเล็กครับพี่น้อง บ่ต้องอิหยังมากมายครับ มา พี่ครับ อู้ย เส้นเล็กครับ ได้หลายครับ ได้หลายครับ นี่ครับ แซ่บๆ นะครับเนาะพี่น้อง แซ่บเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ มาเลยครับเด้อนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังบ่ทันได้ทานข้าวเที่ยงนะครับเนาะพี่น้อง มากินข้าวกับบ่าวนิลลงพุงนะครับเนาะ เอาข้าวลงเลยครับ ข้าวลงไปเลยนะครับเนาะ ตักซดกับน้ำเลยพี่น้อง บ่าวนิลก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องฮักบ่าวนิลหน่อยๆ แต่ขอให้ฮักนานๆ เด้อครับเนาะ ฮักบ่าวนิลคือจั่งปั้นข้าวเหนียวนะครับเนาะ อย่าสิเพแตกบางคือจั่งปั้นข้าวเหนียวถืกน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยนะครับเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ ซดเบิ่งตอนเนื้อครับ ตอนเนื้อ แซ่บๆ นะครับเนาะพี่น้องนะครับเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวนิลลงพุงเด้อนะครับเนาะ เป่าครับ เป่านะครับเนาะ
กะทิ
เข้าไปเลยครับ
ได้กิน
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ นี่ครับพี่น้อง เส้นครับเนาะ เหนียวตุยๆ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นะครับเนาะ ขอบคุณครับ เป่าพี่น้อง มันฮ้อน แซ่บนะครับเนาะ บ่าวนิลเอาหมากมะระใส่นำนะพี่น้อง เอาหมากมะระใส่นำนะครับเนาะ ขมอำลำนะครับเนาะ จักหน่อย บ่าวนิลว่าพี่น้องคือสิอยากนำบ่าวนิล ลงพุงนะครับเนาะ น้ำลายไหลแม่นบ่ <laughs> มาแล้วครับเนาะ แซ่บๆ นำบ่าวนิล ลงพุงนะครับเนาะ กับปั้นข้าวเฮานะครับเนาะ ปั้นข้าวเหนียวพี่น้องนะครับเนาะ หนุ่มลูกอีสานนะครับเนาะ บ่ต้องอิหยังมากมายนะครับพี่น้อง กินกับหยังก็แล้วนะครับเนาะ ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวเด้อพี่น้องนะครับเนาะ จ้ำกับแจ่วบองก็แล้วนะครับเนาะ ข้าวเหนียวบ้านเฮานะครับเนาะ แซ่บพี่น้องนะครับเนาะ บ่าวนิลก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวนิลพ่อลูกอ่อนด้วยนะครับ นะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวนิล ลงพุงก็สิขอพอไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องนะครับเนาะ บ่าวนิล ลงพุงก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังบ่าวนิล ลงพุงนะครับเด้อ บ่าวนิล ลงพุงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะ ความเจ็บได้ความไข้อย่ามีนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวนิล ลงพุงกล่าวว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย